โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่องเลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของงวดใหม่ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 คลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลเป็นแนวทางของแม่ทำเนียน lotery นะครับ สำหรับ 10 เลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียนงวดนี้นะครับ มี 72 73 28 68 67 10 59 26 92 และ 02 นะครับ อยู่ในอันดับที่ 1 ก็คือ 72 อันดับที่ 2 ก็คือ 28 นะครับ ต่อมาข้างๆกันฝั่งขวามือนะครับ ช่องแรกก็จะเป็น 31 ปีวันมรณภาพ พระพุทธทาสภิกขุ วันที่ 8 กรกฎาคม 2536 เกิด 27 พฤษภาคม 2449 อายุ 87 ปี 67 พรรษา 108 ปี วันเกิดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วันที่ 8 กรกฎาคม 2459 มรณภาพ 30 ตุลาคม 2535 อายุ 76 ปี 56 พรรษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 พระชนมายุครบ 6 รอบ 72 พรรษา วันพระราชสมภพ วันที่ 28 กรกฎาคม 2495 รหัสประจำพระองค์ 904 10 28 72 73 728 672 495 และ 904 นะครับ เลขมงคล วันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2500 พระชนมายุ 67 พรรษา 00 04 67 68 767 500 704 และ 906 นะครับ เลขมงคล วันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี ประสูติ 13 กรกฎาคม 2500 พระชนมายุ 67 พรรษา 00 13 67 68 767 500 713 และ 907 นะครับ เลขมงคล 29 ปีครบรอบวันสวรรคตสมเด็จย่า 18 กรกฎาคม 2538 พระราชสมภพ 21 ตุลาคม 2443 อายุ 94 พรรษา 20 กรกฎาคม วันอาสาฬหบูชา ในวงเล็บ 720 หมายถึงเดือน 7 วันที่ 20 นะครับ 21 กรกฎาคมวันเข้าพรรษา ในวงเล็บ 721 เดือน 7 วันที่ 21 นะครับ 16 มิถุนายนออก 504 1 กรกฎาคมออก 503 16 กรกฎาคมที่จะถึงเก่งต่อ 502 02 เลขดับ 10 หน่วยบนให้ดับ 5 เลขดับล่างให้ดับ 5 ต่อลงมาข้างล่างนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นของอาจารย์กกหรือว่าอาจารย์กก ชุด 3 ตัวมี 167 304 862 และ 901 ชุด 2 ตัวมี 01 02 04 07 61 62 64 และ 67 ระวังเบิ้ล 00 กับ 66 ต่อมาข้างๆกันนะครับ เป็นข้อมูลแนวทางของเลขนำลาบ ชุด 2 ตัวบนมี 02 03 07 57 53 และ 52 ชุด 3 ตัวมี 302 กับ 352 นะครับ ชุด 2 ตัวล่างมี 55 56 58 78 76 และ 75 นะครับ ต่อมาข้างๆกันอีกนะครับ เป็นข้อมูลแนวทางของม้าสีหมอก ชุด 2 ตัวบนมี 30 34 60 และ 64 นะครับ ชุด 2 ตัวล่าง มี 13 18 53 และ 58 นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเลขเด็ดที่ทางแม่ทำเนียน lotery ได้รวบรวมมาลงไว้ ทางช่องเราก็นำมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อนำไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่ทำเนียน lotery ขอบคุณมากครับ